สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ ตอนแลงก็ชอบชวนหา มื้อนี้ก็สิชวนมาหาปลาครับ ตึกแหนะครับ นี่ครับ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างเทิงแล้วก็ย่างลงมาครับ ตามพื้นที่ที่น้ำมันแห้งแล้วครับ ตอนนี้มันยังบ่ทันค่ำปานใดครับ น้ำก็อยากใสแล้วก็ต้องได้มานั่งดักปลาบอนแถวนี้ก่อนครับ ก็รู้สึกว่าสิเป็นเงียบๆครับมื้อนี้ครับ จั่งใดบุนะ หาปลาบอนก็บ่มีครับมื้อนี้ เมื่อยนั่งท่าแล้วครับ ผมก็สิหว่านลองเบิ่งเลยละเบ้อครับเนี่ย เห็นแต่ลมพัดมาหรือคลองปลาครับ บ่เห็นโตบอนครับ เงียบผิดปกติครับมื้อนี้ครับ โอ้ หรือปลาเพิ่นลงไปกลับคืนหมดบ่ครับ เขาสิหว่านเลยครับ วาบ บ่มีฮอดโตเต้นโตด้องหยังเลยครับ เงียบกริบครับ มันสิถืกอยู่บ่ครับ น้ำก็รู้สึกว่าจะแห้งลงหลายแล้วครับ ปกติมันก็สิเพียงคอครับจุดนี้ นี่ครับ เริ่มแห้งลงหลายเติบ เอ้ย ปลาไปไสหมดน้อมันนี่ พอดีลงมาเห็นเรือลำหนึ่งครับ วิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ครับ เรือเร็วครับ สงสัยเพิ่นมาถ่ายยูทูบแล้วครับ เพิ่นก็วิ่งกลับไปกลับมาเห็นชุดยูทูบอยู่ครับ ส่วนผมก็มาหาตามหน้าที่ของผมครับ หาปลาแต่ละมื้อแต่ละเว็น เมือปิ้งเมือแกงนั่นแหละครับ พี่น้องทางยูทูบเพิ่นก็มาหาคลิปหาหยัง ทางแม่น้ำใหญ่ เรือเพิ่นเร็วเด้อครับ เพิ่นขับมา สงสัยปลาก็สิตื่นครับ แตกตื่นครับ เงียบกริบอยู่ครับ บ่เห็นโตใดบอนจักโตครับ เอ้า ก็สิซักมาคือบ่มีหยังตำนอ โอ้ ครับ บาทแรกก็แหกกักครับ เอ้า บาดนี้มาเบิ่งบาทที่สองครับ นี่ครับ เรือเพิ่นเพิ่งผ่านครับ คลื่นน้ำมันสิแฮงครับ นี่ครับ เรือเพิ่นเพิ่งขับผ่านไปเมื่อตะกี้ครับ ถ่ายรูปบ่ทันครับ เร็วขนาดเรือเพิ่นครับ ปานเรือแข่ง เอ้า ไหนๆมาแล้วผมก็สิหว่านเลยละครับ พี่น้องยูทูบเพิ่นก็หลายครับ ช่วงนี้ไปหาคลิปหาคอนเทนต์ ผมก็มาหาปลาครับ คลื่นเรือเพิ่นขึ้นไปครับ คลื่นใหญ่ครับ ก็สิหว่านเลยล่ะครับ แวบ โอ้ย แหก็แตกคักขนาดครับ บานดีขนาดแหก็ได้ หว่านลงมาจุดนี้ก็ยังบ่มีโตเต้นโตด่องอยู่ครับ เงียบกริบอยู่ครับ นี่มันไปทางใดนอ มันไปนำเรือเพิ่นเบิดบ่ครับ เพิ่นเอาลอบเอาหยังมาลงในแม่น้ำในหลายจุด ถ่ายทำคอนเทนต์ บ่มีโตออกโตด่องเลยครับ นี่ครับ บ่ต่ำบ่หยังครับนี่ โอ้ บาทที่สองก็มิดจัด สงสัยสิได้กินแกบแล้วมื้อนี้ครับ ยังบ่ได้ปลาจักโตอยู่ครับ เมือมือเปล่าคักๆ
ในเวลาต่อมา
ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ปลาจักโตครับ แดดก็เริ่มค่ำลงเรื่อยแล้วครับ แล้วก็ลงมาดักจุดเก่าครับ จุดปากห้วยที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำนั่นแหละครับ จุดนี้ก็เงียบคือกันครับ นั่งจนนี่ครับ นกกระเตนคอเขาอยากหลุดครับเนี่ย ยังบ่เห็นโตบ่อนอยู่ครับนี่ครับ นั่งจนยุงกัดครับ เอ้า ก็เห็นออกมาละโตหนึ่งครับ อยู่ฝั่งตะพังครับ ลองเบิ่งครับ วาบ อุ้ย เกือบติดต้นไม้ทางหน้าครับ ยุงก็กัดหลังอีก นั่งท่าโดนเกินครับ ยังบ่ได้ปลาเลยต้องใจเย็นๆ นะครับ ยังบ่ได้จักโต เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก็บ่ทานให้แหน่บ่ครับ สงสารลูกช้างตาดำๆ มาหาอยู่หากินครับ เอา รู้สึกว่าสิตำไม้บ่ครับ ตึกๆ ตักๆ อยู่ครับ น้อยหนึ่งครับ โอ้ เอา ลุ้นนำกันครับ คือมีขาวๆ ครับ ติดมาอยู่ครับ เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก็ดูลูกช้างลูกม้าอยู่ครับ ให้ได้ปลาเมือกินอยู่ครับนี่ครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ บาดนี้ครับ ปลาตาโปครับ
ในเวลาต่อมา
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับนี่ครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ เมฆก็เริ่มไหลมาหลายครับ เรือเพิ่นก็เริ่มเมือแล้วครับ ขับเมือเมื่อกี้นี่ครับ ผมก็ได้โอกาสมานั่งดักจุดเก่านะครับ แต่ว่ามันมืดครับ นี่ครับ ได้มาอีกสองครับ ปลาตะโปครับ คู่หนึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ใส่เป็นตัวผู้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวน้อยจักหน่อยครับ ปลาตะโปครับ ผมให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกปลาทางอื่นปลาหยังก็บ่มีไผคอมเมนต์ครับ สงสัยเพิ่นบ่ได้เบิ่ง ก็บ่เป็นหยังครับ แต่เผื่อมีคนผ่านมาเห็นครับ ก็เม้นบอกผมแด่ครับ ว่าปลาอีหยังทางอื่นครับ บ้านผมเอิ้นปลาตาโปครับ นี่ครับ เบิ่งชัดๆครับนี่ครับ แชะครับ แชะครับนี่ครับ จักปลาอีหยังครับ บอกผมแน่ครับ บ้านผมเอิ้นปลาตาโปครับ ลงไปทางหนองหานทางพุ้นเพิ่นเอิ้นปลาจะกางครับ อันนี้ปลาหลังติดน้อยครับตัวนี้ หลังมันสิติดแหครับ แหลมๆ ผมโยนลงไว้คือเก่าครับ หลังติดหลังหนาม นี่ครับ ให้เพิ่นไปขยายพันธุ์ซะครับตัวนี้ ได้ปลาตาโปมาเพิ่มเป็นสามตัวแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ จนค่ำครับ จังสิได้อีกครับ นี่บาทที่สอง บาทที่สองตอนกลางคืนครับเนี่ย ได้ปลาหัวแข็งมาสองตัวครับ เพิ่นมาเทื่อละคู่ครับตอนนี้ จับคู่หมดแล้วปลาก็ได้ครับ นี่ครับ หาดทรายครับนี่ ดินทรายน้ำ มาดักจุดหาดทรายครับ ค่ำมาครับ นี่ครับ หว่านอีกบาทหนึ่งครับ ก็ดึกแล้วผมก็สิเมือครับ นี่ครับ ได้อีกสองครับเนี่ย ปลาหัวแข็งครับ ปลาตาโปเพิ่นอยากอยู่น้ำลึกจักหน่อยครับ นี่ครับ เก็บปลาใส่แยงขังไว้ครับ ค่ำมาจังสิได้ครับมื้อนี้ ตอนกลางวันนี่บ่ได้จักตัวเลยครับ ได้ปลาตาโปตัวเดียวครับ ตอนกลางวัน จนมืดครับ จังสิได้มัน เรือเพิ่นเลาะไปเลาะมาหลายรอบโพดครับ ปลามันแตกตื่นครับ นี่ครับ ได้พอกินแล้วครับ พอกินแล้วครับ นี่ครับ ครับ ก็สิเมือแล้วครับ บาดนี้ครับ นี่ครับ กลับเฮือนแล้วครับ นี่แหละครับ ทางเมือผมครับ แต่ละมื้อก็สิขึ้นไปบ่องนี้แหละครับ มาหว่านจุดจอดรถครับนี่ ถ่ายจริงเจ็บจริงครับ บ่ได้สร้างภาพครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ หว่านแหเสร็จก็ย่างขึ้นมาจุดที่จอดรถนี่แหละครับ เพราะว่าบ่องสุดท้ายนะผมสินั่งดักปลาอยู่ใกล้บ่องจอดรถครับ นี่ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ขาสะดุ้งเพิ่นตั้งอยู่นี่ครับ สะดุ้งเพิ่นเตรียมยก ต้นมะขามครับ นี่ก็รถโม่ผมก็จอดจุดนี้ครับ แต่ละมื้อก็ใส่กระต่าก็เมือแล้วครับบาดนี้ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ หรือใครๆก็สิชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวสิมีให้เบิ่งเป็นเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องน้อยๆ ชอบชวนหานี่นะครับ ผู้ติดตามก็บ่หลายดอกครับ 200-300 ครับ ก็พอได้คลิปลงให้เบิ่งอยู่ครับ ขอบคุณมากครับผม